เนตติปกรณ์ แปลโดยสมพรศรีวราทิต ตอนที่ ยี่สิบเก้า มูลบท สิบแปด ต่อ ในศาสนปัฏฐาน ยี่สิบแปด นั้น วิสัชนียะเป็นไฉน พระสูตรว่า เมื่อปัญหาอันบุคคลถามแล้วว่า สัจจะนี้อันบุคคลพึงรู้ยิ่งอย่างไร สัจจะนี้พึงกำหนดรู้ สัจจะนี้พึงละ สัจจะนี้พึงเจริญ สัจจะนี้พึงกระทำให้แจ้ง กุศลธรรมอกุศลธรรมที่บุคคลถือเอาอย่างนั้น ผลมีวิบากน่าปรารถนา ไม่น่าปรารถนานี้ที่กุศลหรืออกุศลให้เกิดขึ้น ความเจริญหรือความเสื่อมแห่งกุศลและอกุศลเหล่านั้น ที่บุคคลถือเอาอย่างนั้น ดังนี้เป็นต้น ปัญหานี้พึงวิสัชนา ในวงเล็บคือพึงพยากรณ์ ด้วยบทว่าอุราโรพุทโธภควานี้ พึงอธิบายถึงความโอฬารในวงเล็บประเสริฐของพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว ด้วยบทว่าสวากขาโตธัมโม ดังนี้ พึงแสดงธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วโดยส่วนเดียว ด้วยบทว่าสุปฏิปันโนสังโฆดังนี้ พึงแสดงความปฏิบัติดีของพระสงฆ์โดยส่วนเดียว ด้วยบทว่าสัพเพสังขาราอนิจจาดังนี้ พึงแสดงความที่สังขารไม่เที่ยงอย่างเดียว ด้วยบทว่าสัพเพสังขาราทุกขาดังนี้ พึงแสดงความที่สังขารเป็นทุกข์อย่างเดียว ด้วยบทว่าสัพเพธัมมาอนัตตาดังนี้ ก็พึงแสดงความที่ธรรมเป็นอนัตตาโดยส่วนเดียวเท่านั้น หรือธรรมชาติอื่นที่มีลักษณะอย่างนี้ ก็พึงชี้แจงโดยส่วนเดียวเท่านั้น ในวงเล็บ ปัญหานี้พึงวิสัชนา นี้ชื่อว่าวิสัชนียะ ในศาสนปัฏฐาน ยี่สิบแปด นั้น อวิสัชนียะเป็นไฉน พระสูตรมีคำว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นสารถีฝึกนระ เมื่อพระองค์ปรารถนาอยู่ ในวงเล็บหวังอยู่ พวกเทวดาและมนุษย์ไม่พึงรู้เยยธรรม อันพระทัยประกอบด้วยสัพพัญญุตญาณเป็นต้นคิดแล้ว เมื่อพระองค์เสพอรณสมาธิอันสงบระงับแล้ว สัตว์ทั้งปวงก็ไม่พึงรู้ แม้ด้วยปัญญาอันมีกสิณเป็นอารมณ์ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ย่อมปรารถนาในวงเล็บหวังสิ่งใด ความปรารถนานั้นเป็นไฉนดังนี้เป็นต้น พระสูตรนี้ชื่อว่า อวิสัชนียะ พระสูตรนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้ามีประมาณในศีลขันธ์เท่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้ามีประมาณเท่านี้ในสมาธิขันธ์ ในปัญญาขันธ์ ในวิมุตติขันธ์ ในวิมุตติญาณทัศนขันธ์ พระผู้มีพระภาคเจ้ามีประมาณเท่านี้ในกายและวจีสมาจารเป็นเหตุ มีประมาณเท่านี้ในอานุภาพ มีประมาณเท่านี้ในพระเมตตา ในพระกรุณา มีประมาณเท่านี้ในพระฤทธิ์ต่างๆ ดังนี้ พระสูตรนี้ชื่อว่า อวิสัชชนียะ ในวงเล็บ อันบุคคลไม่พึงพยากรณ์ พระสูตรนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เพราะความบังเกิดขึ้นแห่งพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ความบังเกิดขึ้นแห่งรัตนสามคือ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะจึงมี รัตนสามมีประมาณเท่าไหร่ ในวงเล็บโดยคุณ ดังนี้ นี้ชื่อว่า อวิสัชชนียะ ในวงเล็บไม่พยากรณ์ ปัญหาที่มีบุคคลเป็นประธานคือวิสัยของพระพุทธเจ้า อันบุคคลไม่พึงพยากรณ์ บุคคลอื่นรู้ บุคคลอื่นก็ไม่พึงพยากรณ์ เพราะเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น ผู้มีตัณหาเป็นเครื่องผูกพัน เมื่อสัตว์ทั้งหลายแล่นไปท่องเที่ยวไปสู่นรกคราวหนึ่ง สู่กำเนิดสัตว์เดรัจฉานคราวหนึ่ง สู่เปตวิสัยคราวหนึ่ง สู่กำเนิดอสุรกายคราวหนึ่ง ในเทพคราวหนึ่ง ในมนุษย์คราวหนึ่ง ที่สุดเบื้องต้นนั้นเป็นไฉน คำนี้อันบุคคลไม่พึงพยากรณ์ เทศนาว่าที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏดังนี้ ได้แก่ เพราะความบกพร่องแห่งญาณของพระสาวกทั้งหลาย เทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้ามีสองอย่าง คือ เทศนาที่น้อมไปแก่ตน และน้อมไปแก่บุคคลอื่นๆ คำว่าย่อมไม่ปรากฏดังนี้ เป็นเทศนาน้อมไปแก่ตน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภโกกาลิกะภิกษุโดยประการใด ได้ตรัสกับภิกษุรูปใดรูปหนึ่งโดยประการนั้นว่า ดูกราภิกษุ เปรียบเหมือนเกวียนบรรทุกงา แห่งชาวโกศล ซึ่งบรรทุกงาได้ยี่สิบคารี บุรุษพึงนำเมล็ดงาออกจากเกวียนนั้น โดยล่วงไปแห่งร้อยปีร้อยปี ตอนหนึ่งเมล็ด ก็ความละต่อไป ส่วนอภุทธนรกหนึ่งยังไม่ถึงความสิ้นไปหมดไปเลย ดูกราภิกษุ ยี่สิบอภุทธนรกเป็นหนึ่งนิลัพพุทธนรก ยี่สิบนิลัพพุทธนรกเป็นหนึ่งอภพนรก ยี่สิบอภพนรกเป็นหนึ่งอัตตตนรก ยี่สิบอัตตตนรกเป็นหนึ่งอภพนรก ยี่สิบอภพนรกเป็นหนึ่งอัตตตนรก ยี่สิบอัตตตนรก เป็นหนึ่งอหหนรก ยี่สิบอหหนรก เป็นหนึ่งกุมุทานรก ยี่สิบกุมุทานรกเป็นหนึ่งโสคันธิกะนรก ดูกราภิกษุ ยี่สิบโสคันธิกะนรกเป็นหนึ่งอุปละกะนรก ยี่สิบอุปละกะนรกเป็นหนึ่งบุญทริกะนรก ยี่สิบบุญทริกะนรกเป็นหนึ่งปทุมานรก ดูกราภิกษุ โกกาลิกะภิกษุเกิดในปทุมานรก เพราะยังจิตให้อาฆาตแล้ว ในพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ดังนี้ ก็หรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระพุทธพจน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เทศนานี้อันบุคคลไม่พึงประมาณ ไม่พึงนับ ดังนี้ คำทั้งปวงนั้น อันบุคคลไม่พึงวิสัชนา ข้อนี้ชื่อว่า อวิชนียะ ในศาสนปัฏฐาน ยี่สิบแปด นั้น วิสัชนียะและอวิสัชนียะเป็นไฉน ในการใดอุปกาชีวกนั้นกล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนพระโคดมผู้มีอายุ พระองค์จะเสด็จไปไหน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เราจะไปยังเมืองพาราณสี เพื่อประกาศธรรมจักร จะบรรลือกรองอมตะให้เป็นไป อันใครๆในโลกให้เป็นไปไม่ได้ ดังนี้ อุปกาชีวกทูลว่า ดูก่อนอาวุโสโคดมผู้เจริญ พระองค์ย่อมทรงทราบชัดคำว่าชินะหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า บุคคลเหล่าใดถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะแล้ว บุคคลเหล่านั้นก็เป็นผู้ชนะเช่นกับเรา ดูกละอุปกะ เราชนะธรรมอันลามกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงชื่อว่าชินะดังนี้ คำถามอันอุปกะนั้นถามว่า บุคคลเป็นชินะอย่างไร เป็นชินะ เพราะละกิเลสอย่างไรดังนี้ ชื่อว่าวิสัชนียะ เพราะเป็นปัญหาที่ควรพยากรณ์ในวงเล็บวิสัชนา คำว่าอะไรเป็นชินะ วงเล็บเปิด คือรูปเป็นต้นเป็นชินะ หรือธรรมอื่นนอกจากรูปเป็นต้นเป็นชินะ วงเล็บปิด ดังนี้ชื่อว่า อวิสัชนียะ เพราะเป็นปัญหาที่ไม่พึงพยากรณ์ คำว่าความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ ความสิ้นโมหะเป็นไฉน คำนี้ชื่อว่าวิสัชนียะ คำถามว่าความสิ้นอาสวะมีประมาณเท่าไหร่ นี้ชื่อว่า อวิสัชนียะ ในวงเล็บ เพราะไม่อาจวิสัชนาได้ พระสูตรทั้งปวงนี้ชื่อว่าวิสัชนียะและอวิสัชนียะ คำว่าตถาคตมีอยู่ ดังนี้เป็นวิสัชนียะ คำว่ารูปมีอยู่ ดังนี้เป็นวิสัชนียะ คำว่ารูปเป็นตถาคต ในวงเล็บอัตตา ด้วยอำนาจสกายทิฏฐิเป็นอวิสัชนียะ ตถาคตมีรูป ตถาคตในรูป รูปในตถาคต ในวงเล็บเหล่านี้เป็นอวิสัชนียะ คำอย่างนี้ว่าเวทนามีอยู่ ข้อความละต่อไป สัญญา ข้อความละต่อไป สังขาร ข้อความละต่อไป วิญญาณมีอยู่ ดังนี้เป็นวิสัชนียะ คำว่าวิญญาณเป็นตถาคต ตถาคตมีวิญญาณ ตถาคตในวิญญาณ วิญญาณในตถาคต ในวงเล็บ เหล่านี้เป็นอวิสัชนียะ คำว่าตถาคตเว้นจากรูป ตถาคตเว้นจากเวทนา จากสัญญา จากสังขาร และตถาคตเว้นจากวิญญาณ ในวงเล็บเหล่านี้เป็นอวิสัชนียะ ตถาคตนี้นั้นมิใช่รูป มิใช่เวทนา มิใช่สัญญา มิใช่สังขาร มิใช่วิญญาณ เหล่านี้เป็นอวิสัชนียะ พระสูตรนี้ชื่อว่า วิสัชนียะและอวิสัชนียะ พระสูตรว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทอดพระเนตรเห็นสัตว์ทั้งหลาย ผู้กำลังจุติ กำลังอุบัติ ด้วยทิพจักษุอันล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมทราบชัดสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นไปตามกรรม ข้อความละต่อไป ดังนี้เป็นวิสัชนียะ คำว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไฉน และคำว่าตถาคตเป็นไฉน ดังนี้เป็นอวิสัชนียะ เพราะไม่ได้เป็นปรมัตถ์ คำว่า ตถาคตมีอยู่ดังนี้ เป็นวิสัชนียะ คำว่าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ตถาคตมีอยู่ดังนี้ เป็นอวิสัชนียะ สูตรนี้เป็นวิสัชนียะและอวิสัชนียะ ในศาสนปัฏฐานยี่สิบแปดนั้นกรรมเป็นไฉน ในปิยสูตรตรัสว่า เมื่อบุคคลถูกมรณะครอบงำแล้ว ละภพมนุษย์ไปอยู่ ก็อะไรเป็นสมบัติของเขา แล้วเขาย่อมพาเอาอะไรไปได้ อันหนึ่ง อะไรเล่าจะติดตามเขาไป ประดุจเงาติดตามตนไป ฉะนั้น สัตว์ผู้เกิดมาแล้ว จำต้องตายในโลกนี้ ย่อมทำกรรมอันใดไว้ คือเป็นบุญและเป็นบาปทั้งสอง บุญและบาปนั้นแลเป็นสมบัติของเขา และเขาย่อมพาเอาบุญและบาปนั้นไป อันหนึ่ง บุญและบาปนั้นย่อมเป็นของติดตามเข้าไป ประดุจเงาติดตามตนฉะนั้น สูตรนี้ชื่อว่ากรรม ในภาลบัณฑิตสูตรตรัสว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง กรรมลามก ที่คนพาลทำไว้ในกาลก่อน คือ กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ย่อมปกคลุม ย่อมครอบงำ เกาะอยู่ซึ่งคนพาล ผู้อยู่บนตั่ง หรือบนเตียง หรือนอนบนพื้นดิน ในสมัยอยู่บนตั่งเป็นต้นนั้น เปรียบเหมือนเงายอดภูเขาใหญ่ ย่อมปกคลุม ย่อมครอบงำ เกาะอยู่ซึ่งแผ่นดิน ในสมัยเวลาเย็นฉันใด ดูกราภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล กรรมลามกที่คนพาลผู้ทำไว้ในกาลก่อน คือ กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ย่อมปกคลุม ย่อมครอบงำ เกาะอยู่ซึ่งคนพาล ผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียง หรือนอนบนพื้นดินในสมัยนั้น ดูกราภิกษุทั้งหลาย ในสมัยนั้น คนพาลจะมีความสำนึกตัวอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำความดีหนอ ไม่ได้ทำกุศล ไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัว ทำแต่ความชั่ว ความเลวร้าย ละโลกนี้ไปแล้ว จะไปสู่คติของคนที่ไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำกุศล ไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัว ทำแต่ความชั่ว ความเลว ความร้ายเป็นที่ไป คนพาลนั้นย่อมเศร้าโศก ย่อมลำบากใจ ย่อมคร่ำครวญ ร่ำไห้ ทุบอก ถึงความหลงไหล ดังนี้ อีกประการหนึ่ง ดูกราภิกษุทั้งหลาย กรรมอันดีที่บัณฑิตทำไว้ในกาลก่อน คือ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ย่อมปกคลุม ย่อมครอบงำ เกาะอยู่ซึ่งบัณฑิต ผู้อยู่บนตั่ง หรือบนเตียง หรือนอนบนพื้นดิน ในสมัยอยู่บนตั่งเป็นต้นนั้น เปรียบเหมือนเงายอดภูเขาใหญ่ ย่อมปกคลุม ย่อมครอบงำ เกาะอยู่ซึ่งแผ่นดินในเวลาเย็น ฉันใด ดูกราภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล กรรมอันงามที่บัณฑิตทำไว้ในก่อน คือ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ย่อมปกคลุม ย่อมครอบงำ เกาะอยู่ซึ่งบัณฑิต ผู้อยู่บนตั่ง หรือบนเตียง หรือนอนบนพื้นดินในสมัยนั้น เปรียบเหมือนเงายอดภูเขาใหญ่ ย่อมปกคลุม ย่อมครอบงำ เกาะกลุ่ม ในสมัยเวลาเย็นฉันใด ดูกราภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล กรรมงามที่บัณฑิตทำไว้ในกาลก่อน คือ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ย่อมปกคลุม ย่อมครอบงำ เกาะอยู่ซึ่งบัณฑิต ผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียง หรือนอนบนพื้นดิน ในสมัยนั้น ดูกราภิกษุทั้งหลาย ในสมัยนั้น บัณฑิตจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำความชั่ว ไม่ได้ทำความร้าย ไม่ได้ทำความเลว ทำแต่ความดี ทำแต่กุศล ทำแต่เครื่องป้องกันความหวาดกลัว ละโลกนี้ไปแล้ว จะไปสู่คติของคนที่ไม่ได้ทำความชั่ว ไม่ได้ทำความร้าย ไม่ได้ทำความเลว ทำแต่ความดี ทำแต่กุศล ทำแต่เครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ เป็นที่ไป บัณฑิตนั้นย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบากใจ ไม่คร่ำครวญ ไม่ร่ำไห้ ทุบอก ไม่ถึงความหลงพร้อมว่า คติใดจะมีแก่เรา ผู้ไม่ทำความชั่ว ไม่ทำความร้าย ไม่ทำความเลว ทำแต่ความดี ทำแต่กุศล ทำแต่เครื่องป้องกันความหวาดกลัว ดูกราภิกษุทั้งหลาย ความเดือดร้อนย่อมไม่เกิด แก่หญิงหรือชาย แก่คฤหัสถ์หรือบรรพชิต เราเรียกบุคคลนั้นว่า ผู้มีความตายอันเจริญ ดังนี้ สูตรนี้ชื่อว่ากรรม ดูกราภิกษุทั้งหลาย ทุจริตสามประการเหล่านี้ ทุจริตสามเป็นไฉน กายทุจริตหนึ่ง วจีทุจริตหนึ่ง มโนทุจริตหนึ่ง ทุจริตสามเหล่านี้แล ดูกราภิกษุทั้งหลาย สุจริตสามประการเหล่านี้ สุจริตสามเป็นไฉน กายสุจริตหนึ่ง วจีสุจริตหนึ่ง และมโนสุจริตหนึ่ง ดูกราภิกษุทั้งหลาย สุจริตสามประการเหล่านี้แล ดังนี้ สูตรนี้ชื่อว่ากรรม ในศาสนปัฏฐาน ยี่สิบแปด นั้นวิบากเป็นไฉน ขณะสูตรว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย เป็นลาภของพวกเธอ อันพวกเธอได้ดีแล้ว ขณะเพื่อการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ อันพวกเธอได้เฉพาะแล้ว ดูกราภิกษุทั้งหลาย นรก ชื่อว่า ผัสสายตนิกะหก อันเราเห็นแล้ว ในนรกนั้น สัตว์จะเห็นรูปอะไรอะไรด้วยจักษุ ก็ย่อมเห็นแต่รูปอันไม่น่าปรารถนา ย่อมไม่เห็นรูปอันน่าปรารถนา ย่อมเห็นแต่รูปไม่น่าใคร่ ย่อมไม่เห็นรูปอันน่าใคร่ ย่อมเห็นรูปอันไม่น่าพอใจ ย่อมไม่เห็นรูปอันน่าพอใจ ย่อมฟังเสียงด้วยโสตะ ข้อความละต่อไป ย่อมดมกลิ่นด้วยจมูก ข้อความละต่อไป ย่อมลิ้มรสด้วยลิ้น ข้อความละต่อไป ย่อมถูกต้องโผฏฐัพพะอะไรอะไรด้วยกาย ข้อความละต่อไป ย่อมรู้แจ้งธรรมารมณ์อะไรอะไรด้วยใจ ก็ย่อมรู้แจ้ง แต่ธรรมารมณ์อันไม่น่าใคร่ ย่อมไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์อันน่าใคร่ ย่อมรู้แจ้งแต่ธรรมารมณ์อันไม่น่าพอใจ ย่อมไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์อันน่าพอใจ ดูกละภิกษุทั้งหลาย เป็นลาภของพวกเธอแล้ว พวกเธอได้ดีแล้ว ขณะเพื่อการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ พวกเธอได้เฉพาะแล้ว ดูกละภิกษุทั้งหลาย สวรรค์ชื่อ ผัสสายตนิกะหก เราได้เห็นแล้ว ในสวรรค์นั้น บุคคลย่อมเห็นรูปอะไรอะไรด้วยจักษุ ย่อมเห็นแต่รูปอันน่าปรารถนา ไม่เห็นรูปอันไม่น่าปรารถนา ย่อมเห็นแต่รูปอันน่าใคร่ ไม่เห็นรูปอันไม่น่าใคร่ ย่อมเห็นแต่รูปอันน่าพอใจ ไม่เห็นรูปอันไม่น่าพอใจ ย่อมฟังเสียง ข้อความละต่อไป ย่อมดมกลิ่น ข้อความละต่อไป ย่อมลิ้มรส ข้อความละต่อไป ย่อมถูกต้องโผฏฐัพพะ ข้อความละต่อไป ย่อมรู้แจ้งธรรมารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งด้วยใจ ก็ย่อมรู้แจ้งแต่ธรรมารมณ์อันน่าปรารถนา ย่อมไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์อันไม่น่าปรารถนา ย่อมรู้แจ้งแต่ธรรมารมณ์อันน่าใคร่ ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์อันไม่น่าใคร่ ย่อมรู้แจ้งแต่ธรรมารมณ์อันน่าพอใจ ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์อันไม่น่าพอใจ ดูกละภิกษุทั้งหลาย เป็นลาภของพวกเธอแล้ว พวกเธอได้ดีแล้ว ขณะแห่งการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ อันพวกเธอได้เฉพาะแล้ว ดังนี้ ข้อนี้เป็นวิบาก ในเศรษฐิปุตตะเปตะวัตถุว่า เมื่อพวกเราพากันหมกไหม้อยู่ในนรกหกหมื่นปีเต็มบริบูรณ์ โดยประการทั้งปวง เมื่อไหร่ที่สุดจะมี ที่สุดไม่มี ที่สุดจะมีแต่ที่ไหน ที่สุดย่อมไม่ปรากฏ แน่ท่านผู้นิรทุกข์ เพราะเรากับท่านได้ทำบาปกรรมไว้ ดังนี้ ข้อนี้เป็นวิบาก ในศาสนปัฏฐาน ยี่สิบแปด นั้น กรรมและวิบากเป็นไฉน พระสูตรว่า ก็นระใดผู้ประมาท ไม่ประพฤติธรรม ย่อมไปสู่ทุคติใดๆ อธรรมนั้นอันตนประพฤติแล้ว ย่อมเบียดเบียนเขาผู้ไปทุคตินั้นๆ เหมือนงูเห่าอันตนจับแล้ว ฉะนั้น ธรรมและอธรรมทั้งสองมีผลเสมอกันหามิได้ อธรรมย่อมนำไปนรก ธรรมย่อมยังสัตว์ให้ถึงสุคติ ดังนี้ สูตรนี้เป็นกรรมและวิบาก ในปุญญสูตรว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าได้กลัวต่อบุญเลย คำว่าบุญนี้เป็นชื่อแห่งความสุข อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่ารัก น่าพอใจ ดูกราภิกษุทั้งหลาย ก็เรารู้ด้วยญาณอันวิเศษยิ่ง ซึ่งวิบากอันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่ารัก น่าพอใจ ที่ตนเสวยแล้วสิ้นกาลนาน แห่งบุญทั้งหลาย ที่ตนได้ทำไว้สิ้นกาลนาน เราเจริญเมตตาจิตตลอดเจ็ดปี ไม่กลับมาสู่โลกนี้ เจ็ดสังวัตตวิวัตกัป ดูกราภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าเมื่อกัปพินาศอยู่ เราเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกชั้นอภัสระ เมื่อกัปเจริญอยู่ เราเข้าถึงวิมานแห่งพรหมที่ว่าง ดูกราภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าเราเป็นพรหม เป็นมหาพรหม เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ใครครอบครองไม่ได้ เป็นผู้สามารถเห็นอดีต อนาคต และปัจจุบันโดยแท้ เป็นผู้ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจ อยู่ในวิมานพรหมนั้น ดูกราภิกษุทั้งหลาย เราได้เป็นท้าวสักกะ ผู้เป็นจอมเทพ สามสิบหก ครั้ง ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระธรรมราชา มีสมุทรสาครสี่เป็นขอบเขต เป็นผู้ชนะวิเศษแล้ว ถึงความเป็นผู้มั่งคั่งในชนบท ประกอบด้วยรัตนะเจ็ดประการหลายร้อยครั้ง จะกล่าวใหญ่ถึงความเป็นพระเจ้าประเทศราชเล่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย เรานั้นดำริอย่างนี้ว่า บัดนี้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากอย่างนี้ มีอานุภาพมากอย่างนี้ เพราะผลวิบากแห่งกรรมสามประการของเราคือ ทานหนึ่ง ธรรมะหนึ่ง สัญญมะหนึ่ง ในพระสูตรนั้น คำว่าทาน ธรรมะ และสัญญมะเป็นกรรม คำว่าวิบากใดเกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นปัจจัย นี้เป็นวิบาก อันหนึ่ง ในจุลกรรมวิภังคสูตร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรื่องกรรมและวิบากโดยพิสดาร ในวงเล็บ มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต ข้อ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ในที่นี้พึงทราบโดยย่อว่า พระสูตรใดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแก่สุภมานพ บุตรโตเทยพราหมณ์ ในพระสูตรนั้น ธรรมเหล่าใดมีปาณาติบาตเป็นต้น ในวงเล็บคือฆ่าสัตว์และงดเว้น ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความมีอายุสั้นและอายุยืน ธรรมเหล่าใดมีการเบียดเบียนเป็นต้น ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความอาพาธมากและอาพาธน้อย ธรรมเหล่าใดมีการริษยาไม่อยากให้เขาได้ดีเป็นต้น ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความมีศักดิ์น้อยและมีศักดิ์ใหญ่ ธรรมเหล่าใดมีความโกรธเป็นต้น ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นผู้มีผิวพรรณทรามและผิวพรรณดี ธรรมเหล่าใดมีความไม่เคารพเป็นต้น ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นผู้เกิดในตระกูลต่ำและสูง ธรรมเหล่าใดมีความตระหนี่เป็นต้น ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นผู้มีโภคะน้อยและมีโภคะมาก ธรรมเหล่าใดมีความไม่พิจารณาเป็นต้น ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาทรามและมีปัญญามาก พระสูตรนี้ชื่อว่ากรรม ในสุภสูตรนั้น คำว่า ธรรมเหล่าใดมีปาณาติบาตเป็นต้นข้อความละต่อไป ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาทรามและปัญญามาก นี้เป็นวิบาก พระสูตรนี้เป็นกรรมและวิบาก